เลย
เยอะมากพ่อพี่น้องจ๋า พี่แม่นหมดเลยนี่ นี่ ส่ำหัวดินสอ หัวกระสุนอีกคือเก่า เห็ดออกใหม่มาพี่น้องจ๋า มีทุกไซส์ทุกรุ่น จักบานจักตูม โอ้ย ขึ้น
เต็มเลย
แม่น ผู้ มันมีหลาย มา พ่อพี่น้องจ๋า ดินเหนียวจ้ะ เมื่อเวรนี้ฝนตก หัวดินสอ หัวกระสุน
อุ้ย พ่อแม่พี่น้อง หมู่นี่น้องอิ๋วเป็นคนพ้ออีกแล้ว <laughs> จะเป็นคนหมาน
ยับ ไป เห็นอยู่บ่
เห็น เริ่ม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้องจ๋า แค่ไหนพี่น้องเบิ่งก่อน มันแนมยากนิดนึง มันอยู่ในกอไผ่
นี่ครับ นี่เลย
เยอะมากพ่อพี่น้องจ๋า พี่แม่นหมดเลยนี่ นี่ ส่ำหัวดินสอ หัวกระสุนอีกคือเก่า เห็ดออกใหม่มาพี่น้องจ๋า มีทุกไซส์ทุกรุ่น จักบานจักตูม โอ้ย ขึ้น
เต็มเลย
แม่น ผู้ มันมีหลายชุดพ่อพี่น้องจ๋า เพิ่นออกใหม่เรื่อยๆ เดี๋ยวพ่อพี่น้องสิงง คลิปก็จักดอกบาน จักดอกเน่า จักดอกตูม ปะสิว่าอีกแล้วเนาะ
แม่นๆ
มันขึ้นใหม่เรื่อยๆ พ่อพี่น้องจ๋า มา ลุยกันเลย เพราะว่ามันเยอะมากๆ เลยอะ จักน้องอิ๋วสิไอ้นั่นจังใดเลย แพนจังใดเลย มันดอกมันน้อยจ้ะ
เต็มโพนเลย
เห็นชัดอยู่ไหมนี่
เห็นชัดครับ เหลี่ยมมองเลย
โอ้ย ผู้ยาวลงไปผู้ทางผู้ก่อน มา เอาเท่าที่ได้จ้ะ เท่าที่เห็นก่อน มา พ่อพี่น้องจ๋า ลุยกันเลย ไปทีละกลุ่มเนาะมื้อนี้
แม่นครับ
คลิปนี้ไปทีละกลุ่มทีละก้อน อุ้ย
กลุ่มนี้เนาะ ขาอวบอวบ
ดินเหนียวจ้ะ เมื่อเวรนี้ฝนตก เอาเนาะ อากาศร้อนมาก มื้อเช้านี้พ่อพี่น้องจ๋า บัดตกแลงมาฝนตกสวย น้องอิ๋วก็ฟ้าวมาเบิ่งเห็ดแล้วนี่ เบิ่งดอกอวบมาก นี่คือฟ้าวเก็บฟ้าวไปหาอีก ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล
แม่นครับ
เพราะว่าหลายโพนที่ยังบ่ออกเนาะ มีอีกเยอะที่ยังบ่ออก ต้องไปส่องเบิ่งจ้ะ เหมือนรู้สึกว่าโพนที่ปีที่แล้วที่ได้เก็บค่ะ มันก็สิเริ่มออกแล้ว เนี่ย อยู่กับสิพยายามเอาให้ได้ขายาวที่สุด เท่าที่สิเอาได้จ้ะ มันเป็น จอมปลวก ป๊าด
อุ้ยดอกนี่
อ้วนคักแท้ล่ะ
ฮอดนี่ฮอดอีกดอกน้องอยู่ สองดอกเลย ดอกนี้จักขีดนี่เนาะ
ดอกเดียวขีดเดียวเลย ขอเก็บจ้ะ นี่คือจ่อยแท้ซะ หมู่เดียวกันบ่ล่ะนี่
ถือดอกบ้องหันดูสารอาหารไปแล้วบ่ แย่งสารอาหารกัน
เห็ดคือคนเนาะ มีตัวอ้วนตัวจ่อยเนาะ คลิปนี้ให้พี่ฟิล์มงัดให้บ่ได้เพราะว่าพื้นที่มันบ่อำนวยเด้อพี่น้องจ้ะเพิ่นเป็นจอมปลวก มันตั้งกล้องบ่ได้จ้ะ สิให้น้องอิวงัดเองเก็บเอง เอาเท่าที่เอาได้ค่ะพี่น้องจ๋า ไปใส่กันก่อน
ข้างล่างก่อนก็ได้
เอาบนเลย
มา
เหลือไว้แล้วตัวน้อยๆซี่ๆค่ะจ้ะ มื้ออื่นมาแต่เช้า จักเช้าจักแลงเนาะพี่น้องจ๋าน้องอิ๋วมาค่ะ ส่องกลางคืนแหน่เช้าแหน่แลงแหน่ ลงคลิปก็มั่วเมดจ้ะช่วงนี้ แต่ว่าคลิปใหม่แน่นอนบ่แม่นคลิปเก่าเด้อจ้ะ
โอ้ มีดอกหนึ่ง
ไหนอีก
สองดอกเลย
อ๋อน้องอิ๋วเห็นแล้วน้องอิ๋วบอกว่าน้องอิ๋วไหวไง
อ๋อ โอเค มาทางพี่ครับป่านนี้
ไว้ เป็นจังซี่ ซีหัวดินสอหัวกระสุน อ้าว โอ้ ขาเพิ่นม้วนอยู่ข้างล่าง ขากรอบมาก เป็นตาแกงหวานกรอบเนาะ
แม่นๆ
ขากรอบแบบนี้
แกงเบิดดอกมันแหล้ว
โอ้ย ดอกกระจิกเล็กกระจัดรัด ผูกเอาจากหน้าพี่พิมพ์ก่อนก็ได้ <laughs> แซ่บอะ อีว่ามันสวยนะกลุ่มนี้
ดอกพอดีงามเลย
งามเบิดทุกดอก เอาจริงๆ มื้อนี้ค่ะสะออนเบิด นี่แหละเราต้องเฝ้าหามันสิใส่นี่แหละมื้อนี้
แม่นครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่มันก็สิ อันนี้พี่ฟิล์มอย่าส่องหน้าน้องอีไหม อยู่ก็เหลื่อมตาไป <laughs> อุ้ย
โอ้ย ขากรอบ
ลื่น ว้าย ยังบ่พ้นดิน
นะ
โอ้ย ขี้ดินก็คือรักเห็ดมาก
แม่น
เกาะแน่นบ่ไปไส มื้อนี้ดอกรุ่นใดก็ต้องเอาจ้ะ เพราะคนเลาะเยอะ อุ้ย
เห็ด
<laughs> เห็ดอีหยังจะมาอ้วนอ้วน
สมบูรณ์ค่ะ ขึ้นอยู่ดอกเดียว เล็ก
ส่วนมากขาเป็นแมง แม่นจ้ะ ขาเป็นแมงแล้วพอเฮาซูมก็หักค่ะ อุ้ย เต็มเลย
เห็นแต่หัว
อุ้ย พอเพียบเลยแบบนี้ เหยียบ น้องอิ๋วเหยียบ
ดอกมันน้อยเนาะ เฮาแนมบ่เห็นเนาะ
อุ้ย เอาซูนเอา พี่เอาตะกร้าให้น้องอิ๋วจ้ะ อุ้ย ติดรากอะไร รากไผ่ นี่น้องอิ๋วซูนเมื่อกี้นี่หักทั้งเกาะ แนมเห็นบ่พี่น้องจ้ะ เมือกมาก เล่นขี้ตม แม่อย่าให้เด้อ ลูกเล่นขี้ตม
<laughs>
มันยังน้อยถึกเล่นขี้ตมถึกให้เด้เนาะ
แม่น
ใหญ่มานั่งเล่นขี้ตมอยู่ ขี้ตมแบบนี้ก็เป็นตาเล่นอยู่เด้
ขี้ตมมีเห็ดนี่เนาะ
ขี้ตมแบบนี้ก็เป็นตาเล่น เป็นตาจกอยู่เด้ เป็นตาเกือกอยู่เด้ เพิ่นน่ะ ดอก เบิ่งทางนี้ หัวซิมลีมพี่ พี่ แนมทางพี่ อุ้ย ขาเพิ่นนี่ นะ ทางพี่จ้ะ
สามดอก
มีอีกบ่ล่ะพี่ฟิล์ม พี่พาพี่น้องมือ
มาขึ้นอยู่หม่องนี้เนาะ
ใกล้ๆกันกับหม่องเมื่อกี้เพิ่นสิเป็นสายเดียวกันนี่ติ
แม่น
เดะตะกี้หาออกแต่มื้ออื่นนี่ มื้อใหม่มันสิขึ้นอีก มันสิพ่นดินอีกเรื่อยๆจ้ะ แกงนี่
ในกล่องก็สิเป็นหัวดำๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขาบ่ค่อยแนมเห็น
ยังเห็นคือเก่า
เห็นคือเก่า
เอาพี่น้องเปิดใส่ทีวีพุ่น
พุ่นน่ะ
อีหลี เฮาออกทีวีพุ่น เฮา
หามุมก่อน
เพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์ บางคนก็เบิ่งในโทรศัพท์ บางคนก็เชื่อมใส่ทีวีพุ่นเด้อุ้ย
โอ้ย
โอ้
หักจ้อยหักบ่
หักจ้ะ
เป็นหยัง
แมงกิน นี่ เบิดผลงานของเราวันนี้ก่อนนั้นน้องอิ๋วก็มีไปเก็บมาเนาะพี่เนาะ
แม่น
อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนกันละกันเด้อจ้าพาพี่น้องงานเฮงม่วนๆน้องอิ๋วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มและกับครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฟ้าวไปเลาะต่อ